โอ้ยังหล่ออ่ะ หล่อจุงเบย
อ๋อ เย้ ได้เกียรติบัตรด้วย
มองไม่เห็นเลยอ่ะว่ากล้องมัน
เป็นไงมั่งกล้อง
ถ่ายได้ปะ
น้องหมา
โห
อิงเห็นน้องหมาพันธุ์เดียวกับหมาเธออะ
น้องหมา คอกี้เหรอ
ฮอกกี้
เมื่อกี้ไม่บอกเขาว่าคอกี้ไม่ใช่มันคือชิบะเว้ย
ไหน
อ๋อ
ไหนชิบะ
เขาบอกคือชิบะ
ชิบะเขาพูดว่าชิบะครับ
ไหนฉันยังไม่เห็นหมาแต่เหมือนคอกี้มากคอกี้
ข้างหลังค่ะ
เจ้าของเขาพูดว่าชิบะ
ชิบะอะไรอย่างนั้นชิบะไม่มีขาสั้น
ก็เธอจะไปเถียงเจ้าของเขาล่ะ
นี่นะคะอิงฟ้าฮ่องกงค่ะ โปรเจกต์จากอิงฟ้าฮ่องกงค่ะ
ได้ไหมแม่ รู้หายพ่อแม่นะ
ยัง
ยังฮะ
แจกเราไหม
<laughs> พี่ฟ้ากำลังจะแจกของอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะ พี่ฟ้ามาแจกของค่ะทุกคนเหมือนเป็นแบบงานการกุศล มามอบของค่ะ น่ารักมาก
นางฟ้าสุดๆค่ะโอ้ยอยากจะได้สักกล่องเฮ้ยน้องหมาออกมาแล้ว
เอ้ย
ถ้าลูกเห็นโอ้กรี๊ด
พี่ฟ้าน้องหมา
โกลเด้นโกลเด้น
เอ้ยน้องหมาน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
เขาบอกไปเข้าแถวเลยแอดโอเค ไม่เป็นไรไม่ได้ค่ะทุกคนเราให้ พี่ฟ้ามอบให้กับคนที่มารับดีกว่าค่ะ
<laughs> เกรงใจค่ะ
ภารกิจนางงามเลยใช่สวยใจดี สวยใจดี พี่แก้มหนูบอก ถ่ายคลิปอิงให้หน่อยแล้วหนูไม่เอาไปถ่ายใน เอาแบบซูมแค่อิง แบบถ่ายแบบตอนแรกถ่าย แล้วหนูก็เอาไปตัดต่อ สวยสปอร์ตใจดีไม่มีเวลานอนเขาบอก
อันข้างหลังนี้ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่
<laughs>
ไม่ติดหน้าคนอื่นค่ะ
คนเยอะไหมครับแอดไม่เยอะมากค่ะแต่ก็ หลายอยู่แต่ไม่ได้เยอะมากค่ะพี่ฟ้าสวยมาก
หล่อค่ะ
หล่อ หล่อค่ะ หล่อมาก
ดูสายตาเขาสิทุกคนแบบเต็มไปด้วยความอ่อนโยน
เนาะสายตา เอ๊ะเอ๊ะไม่ถามคนอื่นไปก่อน หล่อ ดูมุมไหนก็หล่อจริง อันนี้มีพี่ฟ้าคนเดียวค่ะทุกคน เสียงเหมือนมัมมี่จิตดีใช่ค่ะ
หล่อจนร้องขอชีวิตค่ะทุกท่านค่ะ
เออ เอาหน่อยมัมมี่เอาหน่อยเร็วอวยลูกหน่อยเนี่ย
ผิวหน้านะทุกคนเหมือนอาบน้ำวันละ3เวลา10 รอบ
เสียงประตูค่ะทุกคนเสียงประตูที่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ
ตอบบันเอียดเอียดอะบอกไม่ถูก
เป็นบันเลื่อนขึ้นไปอะค่ะทุกคนเป็นเหล็กอะ
ดูสายตาเขานะคะเต็มไปด้วยความอ่อนโยนเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาค่ะ
เนาะ โอเค
นะคะนี่คือนางงามอย่างแท้จริงภารกิจนางงามอย่างแท้จริง ค่ะ นะคะ
พอแล้ว
โอเค พอหอมปากหอมคอ
พอหอมปากหอมคอ เป็นเสียงประตูค่ะทุกคน
แต่เมื่อกี้เสียงจิตดีนะคะ
ไม่ใช่โทรศัพท์ เสียงประตูค่ะเสียงประตู
ไม่เป็นไรเกรงใจ
ไม่เป็นไร
ให้เก็บไว้ให้เขาเถอะลูก
ลูกจะให้ค่ะทุกคนไม่เป็นไรค่ะเก็บไว้ให
เกรงใจเขา
้เขาดีกว่า ไม่เป็นไร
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 รู้แล้วเกรงใจเผื่อมีคนมาเอาอีกไง
เกรงใจ ใช่ อริยสัจสี่ครบเขาบอกข้างๆพี่ฟ้าใช่นาเน็กไหม
อุ้ยเหมือนอยู่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคนในไลฟ์เอาค่ะพี่ฟ้าแต่ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> กว่าจะไปถึงไทยก็น่าจะนี่นะคะ
เมื่อกี้น่ารักมากเลยอ่ะปุ๊กปิ๊กสุดๆปุ๊กปิ๊กสุดๆอะแก
ดู คนแจกทานอะไรหรือยังเดี๋ยวแอดถามให้นะ ลูกทานอะไรยัง หน้าจอหิวโอเค
ทางนี้ก็หิวจ้ะ
ทางนี้ก็นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราไป เสร็จจากนี่เราถึงไปกินกันนะไปกินข้าวกันตอนนี้ก็อยู่กับลูกก่อน
จริงๆเห็นหน้าลูกก็คืออิ่มอิ่มทิพย์ไปแล้วล่ะทุกคนพอลูกกลับแล้วถึงค่อยหิวนะคะ
โอเค ใช่ค่ะสายตาเขาแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ ใจดี เป็น
She is the real beauty pageant
เขาบอกกิจกรรมอะไรอ่ะเธอพูดภาษาอังกฤษ
กิจกรรมแบบว่า charity collab with อิงฟ้า Hong Kong official is a
โอเค
charity to give food
โอ้พี่ฟ้าเล่นกับหมา
วิถ่ายไม่เห็นนะคนบังอ่ะไม่ทันละ
ไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็น พี่ฟ้านั่งเล่นอยู่ พี่ฟ้าคุยกับทีมงานอิงฟ้าฮ่องกงอยู่ฮะ
พี่ฟ้า
พี่ฟ้า โอเคครับ ขอบคุณครับ พี่ฟ้าแจก แป๊บนึงนะทุกคนเปลี่ยนมุม
นี่ครับ เพิ่งมาถึงเหรอ
เอาไหม
ไปเอาปะ
ไปเอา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  พี่ฟ้าแจกกลิ่นน้ำหอม กลิ่นน้ำหอมพี่ฟ้า
Monster Inc. ค่ะ อยาก
อะไรอยู่ไหม
อิงฟ้า
ถ้ามีนะเดี๋ยวเอามาให้
ได้ยังได้ยัง แพ่ถามน้องกินอะไรยัง
ยังไม่ได้กินเลยพี่ฟ้ายังไม่ได้กินข้าว
พี่ฟ้าแจก
อะไร
เป็นพวงกุญแจฮะ
อะไร
เป็นพวงกุญแจแต่ว่ามีหลายแบบฮะ
เราอยากเป็นหมาเลย มาหมีเลี้ยงคอกี้นะที่บ้านน่ะไปเล่นที่บ้านเราเปล่า
เขาบอกว่าเป็นชิบะ
เขาบอกเขาเป็นชิบะ
ไม่ใช่ชิบ้ามันคอกี้
เออเขาเป็นชิบะ
กินเยอะๆนะ
กินเยอะๆนะ ไปเล่นกับน้องไหมแต่น้องดูแบบ
น้องอยากเล่น
หรอ
บอกแล้วอยากเล่นกับหมา
โอเค
เอาเราเหรอ
take a photo take a photo
อ่ะเจ๊ด้วยอ่ะเจ๊
take a photo ก่อนนะทุกคน take a photo ก่อน ทุกคนยิ้ม ทุกคนยิ้ม take a photo Take a photo ยิ้ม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 
กล้องไหนไม่รู้ยิ้มไม่รู้ยิ้มไว้ก่อน
ไม่เห็นไม่เห็นเรา ยิ้มอยู่ โอเค ฮะ เจอกันนะ
จริงๆที่บ้านเราเลี้ยงคอกี้ไปเล่นคอกี้ที่บ้านเราไหม
รอรอรอ น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
นัดอะไรอ่ะ เขานัดอะไรกันน่ะเราไม่รู้เรื่อง
แป๊บนึงนะทุกคน
ใช่ไหม
ชิบะลูก ไปไหม
ไปเล่นคอกี้ไปเล่นคอกี้ไปเล่นมุก
พี่ฟ้าไปเล่น พี่ฟ้าไปเล่นคอกี้
เอาไปแล้ว
ชื่ออะไรนะ
แล้วไม่เหมือนไออุ่นซะเลยอ่ะ
เป่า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  มันคึกมากเลยอ่ะ
เป่าเปาแปลว่าที่รัก
อ๋อเป่า น่ารัก
จับก้นเขาเออ
<laughs> นกโปะหม่ำหม่ำเออดูดูดู
เออ หม่ำกู๊ดบอย นั่งไหมเราต้องนั่งโอเค ก็นั่งไปเลย
เป่าเป่า
เป่าเปาแปลว่าที่รักนะลูก
เนี่ย <laughs> แกล้งอีกแล้ว
ก้นเขาสวยเขาเลยซื้อ
เนาะ อุ๊ย
เราก็ย่อขึ้นพร้อมกัน อัตโนมัติ
เยอะ รถมา อิงแกล้งน้องเป่าเป่าค่ะทุกคน
เมื่อกี้เป่าเป่าแกล้งอิงค่ะอิงเซเลย
สลับกันแกล้ง
เขาแรงเยอะนะคอกี้อ่ะ
เนาะเขาคึกอะ
ตันมากอ่ะ ที่บ้านเนี่ยไปเลี้ยงพันธุ์นี้เนี่ยแหละ
เนี่ย มันเขี้ยวอะ
อยากเป็นหมาเลยเรา
ฮะ โอเค ตีก้นหมาละ bye bye นะ
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้ bye bye ฟ้าไปแล้ว ฮะ
เดี๋ยวซื้อของเล่นมาฝาก
อะไรวะเที่ยวเพื่อน บายบาย
นี่เจม
Oh my god แสงส่องหน้า ถ่ายรูป แสงส่องหน้าน้อง หล่อเวอร์ใช่ พี่ฟ้าไปทานข้าวต่อค่ะทุกคน
ไปมาเมื่อเช้าแล้วก็รีบนั่งรถมาหาหนูเนี่ย เยอะ ไปไหม รอบหน้า เที่ยวเผื่อนะ
ซื้อของแต่งบ้าน
ร้อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว เจอกันนะครับ
บ๊ายบาย